ที่เขมรมันทำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการเตรียมความพร้อมไว้อย่างดีเลยนะครับมันเตรียมความพร้อมไว้อย่างดีเลยเพราะทหารเขมรที่มันเข้ามาดูแลพวกประท้วงอ่ะมันไม่ได้ห้ามเลยนะครับมันไม่ได้ห้ามเลย มันยืนดูอยู่เฉยๆคนของมันจะทำอะไรมันก็ปล่อยทำปล่อยทำแม้กระทั่งมาฉกเอาลวดหนามไปจากทางฝั่งของทหารไทยมันก็ปล่อยจนทหารไทยร้องโวยวายนะครับ ทหารเขมรมันไม่ทำอะไรเลยไอ้คนที่ได้รับบาดเจ็บแล้ววิ่งหางจุกตูดไปด้านหลังเนี่ยห่างจากที่ปะทะกันเนี่ยก็มีพวกหมอพวกพยาบาลคอยดูแลคอยทำแผลให้นี่คือสิ่งที่มันแสดงให้เห็นว่าเขมรมันเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยครับเตรียมพร้อมจากแผนการของไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตของพ่อลูกตระกูลฮุนเนี่ยตระกูลหมาเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไงเนาะที่มันวางแผนเอาไว้นะครับ <laughs> พี่เทวานะว่ากฎหมายมีไว้ใช้กับคนไทยเท่านั้นใช่ครับ กฎอัยการศึกอย่างดีเลยครับในพื้นที่แถว ไอ้บ้านหนองจานหนองยาแก้วนี่ครับใช้ประกาศกฎอัยการศึกนะครับแต่เขมรมาเย้ยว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 ในพื้นที่กฎอัยการศึกด้วย ความเป็นจริง ใครก็ตามที่มาละเมิดกฎอัยการศึกมันต้องจับขังคุกอย่างเดียว ขึ้นศาลทหารตัดสินตามกฎหมายอาญาความมั่นคงของพื้นแผ่นดินไทยไปเลยนะครับให้ศาลทหารตัดสินจะว่ากันกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ20 ปีหรือว่าประหารชีวิตก็จัดไปเลยครับถ้าไม่ทำอย่างนี้เขมรมันไม่พอมันไม่หยุดถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นกองทัพภาคหนึ่งต้องจัดหนักจัดเต็มได้แล้ว อย่าโอ้โหอย่าแบบว่าเดี๋ยวเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดโดยการที่เราจะยื่นเรื่องประท้วงต่อไปอีกโอ้โหแย่เลย <laughs> แต่ที่แน่ๆก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยผมเชื่อนะว่ามันจะเป็นชนวนเหตุที่จะทำให้กองทัพภาคที่หนึ่งได้คิดเนาะได้คิด ถ้ายังอ่อนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเนาะเพราะระดับผู้บังคับบัญชาเขาอาจจะมีแนวความคิดที่ถ้าค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันอาจจะดีกว่าแบบนี้แต่ในส่วนจิตใจของคนไทยที่มันไม่ต้องการแบบนี้อ่ะอย่างคุณกะเพราเนี่ยโอ้เราไม่ต้องการนะแบบไม้น่วมไม้นวมเนี่ยไม่เอานะ <laughs> เราไม่เอาแบบนี้อ่ะเราอยากจะทำแบบหักมันเลยแบบเนี้ย หักพ้าด้วยเข่าไปเลยเนี่ย จัดมันไปให้หนักๆไปเนี่ยนี่คือสิ่งที่คนไทยอยากจะเห็นนะครับพวกเขมรมันมาทำกับเรามาโดยตลอดมันไม่ใช่ว่าเพิ่งทำเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสของเขมรเนี่ยมันจึงหมดแล้วนะครับมันจึงหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจัดหนักจัดเต็มไปเลย เพื่อความมั่นคงของแผ่นดินไทยรับรองถ้าทางฝั่งของกองทัพภาคที่หนึ่งจัดหนักจัดเต็มไปแบบกองทัพภาคที่สองแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็จะก้าวขึ้นมาเป็นไอดอลซุปเปอร์สตาร์ควบคู่ไปกับทางฝั่งของท่านแม่ทัพภาคที่สอง เพราะตอนนี้พี่น้องไปดูนะครับแม่ทัพที่สองเดินทางไปทางไหนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์ ตอนนี้ซุปเปอร์สตาร์ใหญ่ของเมืองไทยเนี่ยถ้าเดินคู่ไปกับทางแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย ไอ้ซุปเปอร์สตาร์ที่มันโด่งดังที่สุดในประเทศไทยต้องถอยให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับรับรองไม่มีคนกรี๊ดแน่นอน ไม่มีคนกรี๊ดซุปเปอร์สตาร์นะครับแต่เขาจะมากรี๊ดแม่ทัพภาคที่สองเพราะฉะนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งถ้าทำได้อย่างกองทัพภาคที่สองรับรองเดินทางไปไหนมีแต่คนตามกรี๊ดมีแต่คนตามกอดมีแต่คนตาม ถ่ายรูปเนาะ พี่พัชชาว่าฉีดน้ำตำแย่ โอ้ขนาดกันจอมพลังจะเอารถดูดซ่วมไปพ่นใส่หน้าเขมรยังโดนเบรกนะครับไอ้พวกนี่แหละไอ้พวกไอ้ โลกสวยโลกงามเนี่ยเบรกใส่หัวทิ่มหัวตำเลยนะพวกโลกสวยโลกงามเนี่ยพี่โอบามาว่าแม่ทัพภาคหนึ่งและผู้ว่าสาแก้วเป็นคนเขมรหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ครับเป็นคนไทยนี่แหละครับ พี่ JYJ นะครับบอกว่าต่อให้เขมรมันประท้วงเตรียมตัวมาดียังไงมันก็ไม่ได้แผ่นดินคืนเหมือนเดิม แต่ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงหรือว่าเกิดเหตุการณ์การที่ทางฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งต้อง เพิ่ม ความเข้มข้นในการที่เขาไปปฏิบัติกับเขมรเนี่ยถึงขนาดว่าต้องใช้กำลังเนี่ยผมเชื่อได้ว่า ไอ้เขตชายแดนไทยมันจะไม่ได้อยู่แค่นี้ผมเชื่อได้ว่าทางกองทัพภาคที่หนึ่งต้องบุกลึกเข้าไปในฝั่งของเขมรแน่นอน บุกลึกเข้าไปในฝั่งของเขมรแน่นอนครับ ผมเชื่อแบบนี้ เพราะตอนนี้ทางฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งโดนทัวร์ลงเยอะแยะมากมาย <laughs> ในเมื่อโดนทัวร์ลงแล้วถ้าเกิดว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบต้องใช้กำลังทหารขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อได้ว่าทางฝั่งกองทัพภาคหนึ่งต้องสั่งจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเพื่อที่จะระบายความอัดอั้นตันใจของตัวเองความเครียดของตัวเองแต่ตอนนี้ก็คนไทยเราก็ลองไปรอไปก่อนเนาะ <laughs> รอไปก่อน พี่ไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีใครดีเท่าแม่คุณเนี่ยบอกว่า อะไรเนี่ย ล่าสุดเขมรมันขโมยกล้องวงจรปิดแบกทั้งเสา <laughs> ก็สันดานมันเป็นอย่างนี้ สันดานมันเป็นอย่างนี้นะครับเขมรน่ะสันดานขี้ขโมยสันดานขี้ลักสันดานโจรสันดานเนรคุณคนขี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเขมรหมดนะครับขี้ลักขี้ขโมยขี้เนรคุณขี้ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณอยู่กับเขมรหมดเอาพี่น้องก็คิดดูเอาเลยครับว่าขนาดทหารไทยกำลังแบกลวดหนามหีบเพลงอยู่เนี่ยแล้วก็เอาไปวางแหมะลงปรากฏว่าเขมรมันเอาไม้มันลากเอาไปต่อหน้าต่อตา ลากไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ นี่มันแสดงให้เห็นถึงสันดานความเป็นขี้ขโมยขี้ลักขี้โจรของมันนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไอ้โจรสยามโจรสยามโจรเสียมที่ไอ้เขมรมันยกให้กับประเทศไทยเนี่ย มันพูดเพื่อกลบเกลื่อนความเป็นจริงที่มันเป็นไอ้สันดานของเขมรมันเองนะครับมันก็เลยต้องมาโยนความผิดให้กับทางฝั่งไทยเป็นโจรไปทั้งที่ความเป็นจริงมันแหละครับเป็นโจรพี่รุ่งแจ้งนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะขุนกระเพราที่นับถือโอ้ <laughs> สวัสดีครับ พี่เอกภพนะครับเห็นมันมาวางระเบิดตอนนี้มันทิ้งฐานมันกลัว F16 มันรู้ตัว ตอนนี้มันถอยออกไปจากฐานเก่าของมันนะครับมันถอยออกไป เพราะตอนนี้ที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็เป็น10 ฐานนะครับเป็น10 ฐาน แต่ฐานที่มันถอยออกไปเนี่ยมันเป็นฐานที่อยู่ในพื้นที่ทางฝั่งของกองทัพภาคที่2เนาะ กองทัพภาคที่2เนี่ยพวกไอ้เขมรที่มันมารบกับไทยเนี่ยมันรู้ซึ้งแล้วครับมันรู้ซึ้งถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วที่โดนไข่จาก F16 บ้างไข่จากกิฟเพนบ้างหย่อนไปให้มันกินไปเนี่ยมันรู้ซึ้ง แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันไม่ได้รับเงินค่าจ้างด้วย เพราะทหารเขมรที่มารบกับไทยส่วนมากมันเป็นทหารเขมรแดงนะครับเขมรแดงเก่าซึ่งเป็นทหารที่มันเป็นทหารประจำถิ่นหรือว่าเป็นทหารประจำบ้านเนี่ย เขมรแดงมันไม่ได้มีจิตใจรุกรบอะไรมากมายนะครับพี่น้องครับมันไม่ได้มีการสอนการรบสอนการอะไรกันมากมายนะครับ มันจับปืนมาได้มันก็เอามารบเลยนะครับเขมรแดงเนี่ย <laughs> มันตายเยอะและเขมรแดงเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ของประเทศเขมรที่ทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนต้องการที่จะกำจัด เป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์รบกับไทยมันก็เลยต้องสั่งทหารเขมรแดงบุกเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเอาคนที่มันไม่ชอบมันมาตายก่อน แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่างเงินเดือนพี่น้องรู้ไหมว่า มันรับกันยังไง ทหารเขมรเนี่ยใครก็ตามที่เป็นทหารอยู่ในส่วนของไอ้ฮุนเซนเนี่ยอย่างเช่นหน่วยไอ้ BHQ เนี่ย BHQ เนี่ยครับเป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ไข่ไอ้ฮุนเซนเนี่ย หน่วยเนี่ยมันจะได้รับเงินเดือนเต็ม 100% ถ้ามันมีเงินเดือน 5,000 มันก็ได้รับเต็ม 5,000 มันจะได้รับเต็ม 100% เลยนะครับหน่วย BHQ หน่วยของไอ้ฮุนเซนเนี่ยแต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นทหารของเขมรแดงเก่าทหารบ้านเนี่ย จากเงินเดือน 5,000 เนี่ยมันก็จะได้รับแค่ 30% 30% มันกี่บาท พันกว่าบาทเนาะ 30% 30% เนี่ยจาก 5,000 ก็จะเหลืออยู่พันกว่าบาท เพราะไอ้ฮุนเซนมันไม่ให้ค่า นี่คือเป็นการให้เงินเดือนของทหารเขมรก่อนที่จะมีการทำสงครามกับไทยนะครับ แต่ทีนี้พอมันเกิดสงครามขึ้นมาปรากฏว่า เขมรมันเอาเงินโอ้มาทุ่มใส่เรื่องการรบกับประเทศไทยไปซื้ออาวุธซื้อปืนใหญ่ซื้ออะไรเข้ามานะครับในการที่จะมารบกับไทยปรากฏว่ารบไปรบมาไม่ถึง5วันครับ ไอ้เงินที่จะเอามาจ่ายให้ทหารเนี่ยมันหมดทำให้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยต้อง ลดเงินเดือนของทหารลงมานะครับอย่างหน่วย BHQ ที่เคยได้80 100% เนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 30% เหลือแค่ 30% นะครับ พี่น้องคิดว่าไงจากที่ได้ 5,000 บาทเหลือแค่ 30% เพราะมันไม่มีเงินจ่ายส่วนทหารบ้านนะครับที่เคยได้เงินแค่ 30% น่ะ ไอ้ทหารบ้านเนี่ยมันได้เงินแค่ 30% นะครับพี่น้องครับพี่น้องคิดว่าพอลบกันเนี่ยขนาด BHQ มันเหลือแค่ 30% แล้วทหารบ้านมันจะเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์จะเหลือสักกี่บาท มันไม่เหลือแน่นอนครับมันไม่มีเงินจ่ายให้ทหารของมัน พี่น้องเห็นไหมครับเวลาที่มันออกมาตามในเขตชายแดนไทยมันจะมีเอาคลิปมาทำเนี่ยมันมาทหารเฒ่าเนาะส่วนมากมันเป็นทหารเฒ่า มันเอาข้าวแห้งมากินข้าวตากแห้งมานั่งกินนะครับโอ้ความ สมเพชเวทนาถามว่าเวทนาไหมก็เวทนาแล้วครับ มารบกับไทยผู้นำของมันเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่นอนอยู่บนกองเงินกองทองอยู่กับอีมาลีนอนกอดอีมาลีอยู่เงี้ยนอนกอดอีฮุนลานีอยู่เงี้ย มันมีความสุขครับนอนบนกองเงินกองทองแต่ทหารต้องมานั่งกินข้าวตากแห้งเนี่ย โอ้สุดยอดความสุดยอดเลยเนาะ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับเราช่วยกันแชร์สื่อข่าวทางฝั่งไทยออกไปให้เยอะๆนะครับพี่น้องครับแชร์ถึงพฤติกรรมถึงสันดานไอ้ฮุนเซนของไอ้ผู้นำเขมรให้ทหารเขมรมันได้รู้ ว่ามันเป็นแบบนี้ แชร์ไว้เยอะๆครับมันจะได้ไปถึงหูถึงตาทหารของเขมรเนาะทหารเขมรมากินข้าวตากแห้งเงี้ย ข้าวก็ไม่มีจะกินแต่ไอ้ฮุนเซนมันนอนอยู่บนกองเงินกองทองมันก็ตอนนี้นะครับมันก็ทำให้สื่อข่าวต่างๆที่ออกไปจากทางฝั่งของประเทศไทยเนี่ยเขมรมันมีโทรศัพท์แล้วมันฟังภาษาไทยได้ มันเห็นสื่อไทยพูดไปพูดไปกรอกหูมันไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็ถึงบางอ้อแล้วครับ ว่า ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนอนกอดอีมาลีอยู่ทุกคืนทุกวันเนี่ยนอนกอดอีฮุนลานีอยู่ทุกคืนทุกวันเนี่ยมันนอนอยู่บนกองเงินกองทองแต่เรากลับมานั่งกินข้าวตากแห้งอย่างนี้ เงินเดือนก็ไม่ได้ แล้วเราจะไปรบทำไมมันก็เลยเกิดเหตุการณ์การทิ้งฐานออกทิ้งฐานหนี เป็นสิบฐานเลยนะครับตอนนี้ตามในเขตชายแดนไทยเขมรมันไม่ใช่น้อยๆนะครับพี่น้องครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาทำให้ไอ้ฮุนเซนโอ้โหคิดหนัก <laughs> คิดหนักเลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง พี่นพพรว่าการปกครองทหารเขมรกับทหารพม่าคงจะเหมือนกันคือเก็บค่าตงค่าสวยไถเงินนักท่องเที่ยวหากินกันเองมันก็มีนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองเสียมเรียบเมืองเสียมราชนะครับเราจะไปเรียกเมืองเสียมเรียบนะครับเสียมเรียบนี่เป็นภาษาของเขมรมันแต่ความจริงอ่ะมันเป็นเมืองเสียมราช ถ้าจะอ่านกันจริงๆก็คือเมืองสยามราชนะครับคือเป็นเมืองของคนชาวสยาม แต่ไอ้เขมรมันพูดคำว่าสยามไม่เป็น จากราชมันก็พูดเป็นเรียบ เพราะปากมันไม่เป็นนะปากมันไม่ไปมันก็เลยเป็นเมืองเสียมเรียบเสียมเรียบไปแต่ความจริงมันเป็นเมือง สยามราชนะครับสยามราช ในเมืองนี้แหละครับพี่น้องครับมันเกิดเหตุการณ์ที่มันมีทหารเขมรเนี่ย ได้ ไปเก็บค่าคุ้มครอง เก็บค่าคุ้มครองจากชาวบ้าน ของเขมรนะครับเก็บค่าในการที่จะอะไรคุ้มครองการปลูกมันปลูกอะไรพวกนี้โอ้มันไปเรียกเก็บชาวบ้านถ้าใครไม่ให้มันไม่เข้าพื้นที่ สวนชาวบ้านมันก็ไม่เข้านะครับมันก็ทำให้คนชาวเขมรเจ้าของสวนชาวเขมรโวยวายออกสื่อเลยครับแต่ก็แค่นั้นเนาะ <laughs> แค่นั้นโวยวายก็โวยวายไป พี่อะไรเนี่ย สุพัฒน์จิตหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยพวกเขมรเดนรกหนาให้พวกมันอดตายทั้งขยงเถิดค่ะคนอะไรคนข้าวไม่มีแม้แต่ครั้งเดียว ที่มันจะคิดดีๆได้น่ะเชิญมันเหี่ยวเก่งอะไรเชิญมันเหี่ยวแก่งตายละนาวละดาวเถิด ก็ปล่อยมันเนาะ ปล่อยมันมันจะสู้เพื่อนายของมันก็ช่างมันแต่ถ้ามีการเปิดรอบสองเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าโอ้โหเขมรไปไม่เป็นครับรับรองจัดหนักจัดเต็มแน่นอน คอยดูนะครับคอยดู พี่เอกพจน์มณีวันนะครับว่าบาร์บีคิวมาวางกับระเบิด ทหารเขมรบ้านอะไรเนี่ย บ้านมันหนีสิครับอยู่ดีโดน F โดนไข่ F6 ตัวยกฐานมันก็หนีสิครับส่วนเงินเดือนมันไม่พอแดกอยู่แล้ว ทุกวันนี้มันก็แดกหัวปรีหัวเผือกอยู่แล้วใช่ใช่ใช่มันมีข่าวออกมาทุกวันนะครับ มันมีออกข่าวออกมาทุกวันเอาพี่นนท์เข้ามาครับสวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับมันมีข่าวออกมาทุกวันนะครับเกี่ยวกับความอดอยากปากแห้งของเขมรเนี่ย <laughs> มันมีข่าวออกมาทุกวันเลย เขมรโอ้ยตอนนี้หาเผือกหามันกินแล้วนะครับตอนนี้แม้กระทั่ง ไปหาอาหารที่มันอาหารยอดนิยมของมันคือไปเอาหมามาฆ่ากินอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับตอนเนี้ยมันมีคลิปการที่มันเอาหมามาเชือดแล้วมาทำกับข้าวนะโอ้ยเป็นที่อร่อยอร่อยของมันนะครับมันอดอยากปากแห้งถึงขนาดนั้นนะครับแต่เราก็ไปว่ามันไม่ได้เนาะ เพราะเขมรเนี่ยมันกินหมา <laughs> ไอ้ชนชาตินี้ชนชาติกินหมานะครับ โอ้มันกินหมาเลยชนชาติเขมรเนี่ย ไปว่ามันก็ไม่ได้อีกเพราะว่านี่เป็นสันดานของมันเนาะเป็นนิสัยของมัน พี่อะไรทูทูหรือเปล่าเนี่ย โตโตใช่ไหมครับเนี่ยเขมรพม่าเขารอสวนเราอยู่แล้วประเทศไทยเราต้องระวังให้ดีใช่ใช่ เราต้องระวังให้ดีครับเพราะว่าตอนเนี้ย ถามว่าขีดความสามารถทางทหารของเราเนี่ยเหนือกว่าหลายประเทศในอาเซียนไหมเหนือกว่านะครับเหนือกว่าพม่าแน่นอนเหนือกว่าลาวแน่นอนเหนือกว่าเขมรแน่นอน แต่ถามว่าถ้าในส่วนของ เวียดนามอ่ะไม่เหนือกว่านะครับเวียดนามเนี่ยเวียดนามอีกมีอาวุธที่โอ้โหเด็ดเด็ดนะครับเวียดนามมันมีเรือดำน้ำตั้ง5ลำนะครับเวียดนามเนี่ย มีเรือผิวน้ำอีกตั้งหลายลำ มีขีปนาวุธซึ่งเป็นสกัดเนี่ยสกัดเนี่ยที่มันยิงได้500กิโลเมตรนะครับสกัดของเวียดนามเนี่ยมันมีนะครับสกัดเวียดนามเนี่ยมันซื้อมาจากของเกาหลีเหนือนะครับ มันยิงได้500กิโลเมตรไอ้500กิโลเมตรมันเอามาตั้งไว้ตรงแนวเขตชายแดนไทยไอ้ชายแดนไอ้เวียดนามยิงเข้ามาฝั่งทางฝั่งไทยได้เลยนะครับไอ้สกัดของมันเนี่ย500กิโลเมตรเนี่ย โอ้มันเหนือกว่าเราหลายอย่างนะครับ พี่จุอะไรเนี่ยบอกว่าปิดด่านแบบนี้แหละพี่ให้มันตุยทั้งเป็นเลยฐานในคนไทยที่ให้ความช่วยเหลือยามลำบากมาตลอดมันเนรคุณ ถามว่าปิดด่านนี่มันเป็นยังไงปิดด่านเนี่ย <laughs> ปิดด่านเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันต้องมีการแอบเปิดแอบเปิดแน่นอน เพราะไอ้คนไทยใจเป็นหมาให้เขมรมันมีเยอะแยะมากมายนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไทยเนี่ยตัวเป็นไทยแต่ใจเป็นหมาให้เขมรเนี่ยมันมีเยอะ และไอ้คนพวกนี้เสือกได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยนะครับเสือกมีอำนาจในบ้านเมืองด้วยไอ้พวกที่ใจเป็นหมาให้เขมรเนี่ยเป็นหมาเลยให้ไอ้ฮุนเซนเนี่ย <laughs> โอ้ มันมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปิดด่านก็เหมือนไม่ปิดถ้าเกิดว่าทหารคุมไม่ดีเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับถ้าจะเอาให้ดีมันต้องปิดทั้ง ด่านทางบกทางทะเลด้วยเนาะปิดหมดเลยครับทั้งทางบกทางทะเลเอาให้ไอ้เขมรไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไปไม่เป็น แต่ทุกวันนี้ถามว่ามันปิดด่านแล้วทำไมมันถึงอยู่รอดปลอดภัยได้ก็เพราะว่าด่านมันปิดไม่จริง มันยังมีการลำเลียงเสบียงลำเลียงน้ำมันลำเลียงโน่นลำเลียงนี่ไปทางทะเลอยู่ก็มีแล้วมันก็มีการลำเลียงเสบียงอาหารที่ซื้อจากประเทศลาวอีกผ่านทางด่านนกเขียนอีกเข้าไปในแถวเมืองสตึงเตรงแล้วก็เข้าไปลำเลียงเข้าไปขายในแผ่นดินเขมรอีกแล้วตอนนี้แต่ทาง กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศลาวแถวจำปาสักเนี่ยแถวจำปาสักแถวปากเซเนี่ยครับพี่น้องรู้ไหมไอ้ว่าเขาทำอะไรคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยมันซื้อ สินค้าจากทางฝั่งของไทยนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ทางฝั่งของเขมรต้องการ ทุกอย่างเลยครับมันซื้อไปตุนไว้ตั้งเป็นโรงเลยเป็นคลังเลยติดกับตามในเขตชายแดนไทยเขมรไทยลาวเนี่ย มันซื้อตุนไว้แล้วก็เอาไปขายในราคาที่บวกเพิ่มอีกให้กับทางฝั่งของเขมร เขมรก็ต้องมาซื้อจากทางฝั่งลาวเป็นสินค้าไทยที่ ราคาเพิ่มสูงขึ้นไปอีก แต่มันก็ได้นำไปให้กับประเทศเขมรมันก็ไม่ขาดสนแต่สินค้าในประเทศเขมรมันแพงขึ้นมานิดหน่อยก็แค่นั้นเอง <laughs> นี่คือสิ่งที่มันทำให้เขมรทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเท่าที่ควรเนาะ ถ้าจะให้ดีมันต้องปิดหมดเลยครับ แต่มันก็ยังมีคนไทยโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยบางคนเนี่ยยังเสือกบอกว่าจะไปคุยกับทางฝั่งลาว จะไปคุยกับทางฝั่งลาวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับว่าเราจะทำยังไงในการค้ามันได้รับผลกระทบกับว่าการค้าขายระหว่างไทยกับเขมรมันได้รับผลกระทบเราต้องหาทางที่จะขนสินค้าไปขายให้กับทางฝั่งเขมรโดยการที่เราจะไปคุยกับทางฝั่งของประเทศลาวเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งประเทศลาวเนี่ยเพื่อที่จะให้ทางฝั่งของเราเปิดด่านให้เรานำสินค้าจากประเทศไทยผ่านลาวแล้วก็ไปขายให้ประเทศเขมรโดยอาศัยผ่านด่านของลาวไปเข้าประเทศเขมรแบบนี้ เลยเราต้องไปคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก่อนว่าเขาจะเอายังไงเขาจะเรียกค่าเสียหายยังไงแบบนี้โอ้สารเลวบัดซบสิ้นดีเลยครับแบบนี้ พี่น้องคิดว่ายังไง ทหารก็ปิดด่านกันลืมล้ำลืมล้ำเพื่อที่จะปิดด่านให้เขมรมันยอมศิโรราบกับเราแต่โดยดี แต่ไอ้พวกที่เป็นนักธุรกิจพวกที่เป็นรัฐมนตรีโอ้ที่เป็นยิ่งใหญ่ยิ่งโตเนี่ยโตยิ่งโตยิ่งสมองหมาปัญญาควายเนี่ย เสือกจะหาทางส่งสินค้าไปให้กับเขมรอีกโดยผ่านทางลาว โอ้มันเอาสมองส่วนไหนคิด โอ้ผมก็งงเหมือนกันตอนนี้มันไม่รู้มันไปคุยกันถึงไหนแล้วผมก็เชื่อได้ว่ามันก็น่าจะขนสินค้าผ่านทางลาวนะครับ ดูความบัดซบความอัปรีของพวกนี้นะครับ มันไม่เข้าใจอะไรเลยว่าตอนนี้ประเทศไทยกับประเทศเขมรกำลังรบกันอยู่ เขาปิดด่านเพื่อที่จะบีบให้เขมรมันยอมเราแต่ทางฝั่งของนักการเมืองไทยบางคนมันกลุ่มเนี่ยที่มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับการผลประโยชน์ทางการค้าเนี่ยเสือกจะวิ่งไปหาลาวให้เรารับเปิดด่านให้แล้วก็เอาสินค้าจากไทยเนี่ยไปส่งให้เขมรดูมันทำครับโอ้ยสารเลวบัดซบสิ้นดีไอ้พวกนี้พวกขายชาติขายแผ่นดินไอ้พวกอะไรที่เปิดประตูให้เมืองไอ้เปิดประตูเมืองให้พม่าสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองน่ะพญาเลย โอ้บัดซบสิ้นดีนะครับ มันไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้ไทยกับเขมรรบกันอยู่เอาพี่สุดใจนะครับบอกว่าทำไม ภาคตะวันออกของไทยขายชาติกบฏเยอะจังหรือว่าเขามีสัญชาติระแวกครับไปสอบถามเขาหน่อยว่า เขามีสัญชาติไหนและอยากได้สัญชาติไหนครับ มันก็สัญชาติไทยนี่แหละครับแต่มันเป็นหมาให้เขมร มันเป็นหมาให้เขมรเลี้ยงมันเป็นหมาให้เขมรเนี่ยโอ้ยหมาไอ้ฮุนเซนจูงไปไหนก็ได้ชี้ไม้ชี้มือเที่ยงไม้ไปให้วิ่งไปคาบกับแล้วก็วิ่งกลับมาให้แล้วทำเป็นลิ้นแห่อย่างนั้นน่ะ มันเป็นหมาพูดง่ายๆคือมันเป็นหมาเลี้ยงให้กับเขมร <laughs> พี่ธรรมนูญครับเล่าเรื่องชายแดนใต้กับอันวาหน่อยครับโอ้ <laughs> ชายแดนใต้ผมไม่ได้เล่ามาได้เป็นปีแล้วเนาะเพราะว่า ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่ประเทศชายแดนใต้แล้วแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าอันวาโทรมาคุยกับอนุทินละ โทรมาคุยกับอนุทินในเรื่องของปัญหาไทยกับเขมรเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาเป็นประธานเนาะเขาเป็นประธาน อาเซียนอยู่มันก็ต้องแสดงบทบาทของประธานอาเซียนออกมา โดยการที่จะทำให้กลุ่มประเทศสมาชิกเนี่ยต้องตกลงกันด้วยดีนะต้องคุยกันนะต้องจูบปากกันไว้นะอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะต้องจูบปากกันให้ดีนะครับแบบเนี้ยแต่ถามว่า มันคุยได้แต่เราจะเอาด้วยไหมแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่เอาด้วยมันก็จบปัญหาเรื่องตามในเขตชายแดนไทยกับเขมรเนี่ยมันต้องไทยกับเขมรมาคุยกันไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาสอดมาเสือกแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ พี่อะไรรอดูเขมรเจนแซดมันจะคิดได้และกล้าล้มตระกูลฮุนแบบเนปาลไหมไม่กล้าแน่นอน ผมเอาหัวเป็นประกันนะครับพี่น้องครับ ไม่กล้าแน่นอน ตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลข่าวสารที่ออกมาตามสื่อโซเชียลต่างๆที่มันเห็นเขมรออกมาเดินประท้วงยกธงโหร้องอย่างนั้นโอ้เอะอะโวยวาย เดินประท้วงในกรุงพนมเปญเดินประท้วงทั่วทั้งแผ่นดินเขมรเนี่ยตอนเนี้ย แต่นักข่าวไทยบางกลุ่มเนาะบางกลุ่มบางสื่อบางสำนักหลายสำนักทุกสำนักเลย เอามาตีข่าวว่าโอ้โหเจนแซดมาแล้วเจนแซดจะลุกขึ้นมาโค่นอำนาจของฮุนเซนเริ่มประท้วงกันแล้ว ถามว่าไอ้ข่าวนี่มันเป็นข่าวจริงไหมมันจริงนะครับข่าวประท้วงจริงแต่มันไม่ได้ประท้วงฮุนเซน <laughs> ข่าวประท้วงประท้วงจริงแต่มันไม่ได้ประท้วงฮุนเซน เพราะผมไปตรวจสอบข้อมูลข่าวสารมาแล้วนะครับว่าไอ้คนที่ออกมาประท้วงมันไม่ได้ประท้วงฮุนเซนแต่มันประท้วงไทยนี่แหละ มันประท้วงไทยแล้วก็เรียกมันก็ไปยกดากของไอ้ฮุนเซนขึ้นมาดมพูดง่ายๆคือสรรเสริญฮุนเซนแล้วม็อบนี้เป็นม็อบจัดตั้งของทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนด้วย มันไม่ใช่ว่าม็อบเจนแซดเจนอะไรของมันนะครับเขมรมันไม่กล้า เขมรมันเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ขี้ขลาดตาขาวมันไม่กล้าที่จะหือกับผู้นำของมันนะครับถ้าผู้นำของมันพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันขี้แตกเยี่ยวราดเลยครับเยี่ยวแตกเยี่ยวราดเลยนะครับ เขมรมันเป็นแบบนี้ พี่เจนแซดเจอเจนสวัสดิ์เอาอะไรกับมันถ้าเป็นเนปาลได้แต่เขมรไม่ได้เพราะเขมรมันขี้ขลาดตาขาวขี้ขึ้นสมอง เห็นไอ้ฮุนเซนทีโอ้โหขี้หดตดหายครับ นางบีซีว่าสื่อข่าวไทยใจเขมรมีเยอะก็ปล่อยเข้าไปเนาะแต่สิ่งที่คุณกะเพราพูดมาเนี่ย ผมไม่ได้พูดให้เชื่อนะให้ไปพิจารณาดูกันเอาเอง ให้ไปพิจารณาดูกันเอาเองนะครับ ว่าข่าวที่มันประท้วงในเขมรน่ะมันประท้วงฮุนเซนจริงหรือไม่แต่ผมพูดตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้ประท้วงฮุนเซนแต่มันมาประท้วงไทยเนี่ยแล้วมันก็ยกไอ้ฮุนเซนขึ้นมาเป็นพ่อของมัน มันเป็นม็อบจัดตั้งของทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้มาล้มไอ้ฮุนเซนหรอกครับเพราะมันไม่กล้าล้มมันขี้ขลาดตาขาวมันกลัวเขมรมันกลัว <laughs> แต่ถามว่าการที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย การที่มันจะเกิดเหตุการณ์การประท้วงโค่นล้มอำนาจของฮุนเซนเนี่ยมันจะมีไหมมันจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่เป็น เพราะไอ้คนที่ประท้วงทุกวันนี้มันกลัวเขมรมันกลัวไอ้ฮุนเซนแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับผมพูดให้ฟังนะครับวันใดวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีประเทศ นอกประเทศอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ประเทศเขมรเนี่ยเข้าไปแทรกแซงทางด้านการเมืองไปการปกครองขึ้นมาเนี่ยไปสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้เกิดขึ้นภายในประเทศเขมรเนี่ยโดยการเข้าไปสนับสนุนกลุ่มต่อต้านไอ้ฮุนเซนขึ้นมาเนี่ยกลุ่มคนเขมรที่ต่อต้านไอ้ฮุนเซนขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้ต้องรอดูกันว่าประเทศที่จะยื่นมือเข้าไป แทรกแซงในการที่จะไปตั้งกลุ่มกระบวนการต่อต้านไอ้ฮุนเซนขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ ถ้าเขาเข้าไปสนับสนุนการล้มล้างของฮุนเซนเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ มันยังมีการมันยังมีแค่การพูดคุยกันเฉยๆแต่มันยังไม่ได้มีการปฏิบัติในการที่จะเข้าไปแทรกแซง หนึ่งในนั้นก็คือประเทศจีน ประเทศจีนก็มีการวางแผนที่จะเข้าไปแทรกแซงแล้วนะครับแต่ยังไม่เข้าไปแทรกแซง ถ้าประเทศจีนยื่นมือเข้าไปแทรกแซงวันไหนนะไปสนับสนุนไปปลุกผีเขมรแดงขึ้นมาไปสนับสนุนกลุ่มคนที่เกลียดฮุนเซนขึ้นมา ยัดเงินให้กับกลุ่มขบวนการ NGO กลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปจัดการในพื้นแผ่นเขมรเนี่ยรับรองครับประเทศเขมรจะลุกเป็นไฟ เพราะเขมรเนี่ยมันสามารถที่จะตลบตะแลงจากหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับ ใครก็ตามที่ให้เงินมันน่ะ ที่ให้เงินมันอ่ะมันเอาหมดแล้วมันยอมที่จะทำเพื่อเงิน เหมือนอย่างทหารของไอ้ฮุนเซนเนี่ยอย่างไอ้ เตียเซฮาเนี่ย ไอ้เตียเซฮาไอ้เตียบันเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นหมาให้ฮุนเซนไปหมดแล้วนะ ถามว่าตอนนี้มันจงรักภักดีกับฮุนเซนไหมมันจงรักภักดีนะครับ เพราะตอนนี้ไอ้เตียเซียฮาไอ้สองพ่อลูกตระกูลเตียเนี่ยไอ้เตียเซียฮากับเตียอะไร ไอ้เตียบันเนี่ยมันโดนไอ้ฮุนเซนเนี่ยตัดแข้งตัดขาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตัดแข้งตัดขาหมดเรียบร้อยแล้วก่อนที่มันจะรบกันกับไทยเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่ามันทำอะไร มันรู้ว่ามันจะมีกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาโค่นล้มอำนาจของฮุนเซนไอ้ฮุนเซนมันสั่งโละสั่งปลดหมดเลยครับ30 กว่าคนตำแหน่งผู้บังคับกองพันทั้งนั้นซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยทหารด้วย มันสั่งปลดหมดทั้ง30 กว่ากองพันทั่วประเทศแล้วมันก็ตั้งคนของมันขึ้นมาแทนเป็นผู้บังคับกองพันแทนเนี่ยดูความคิดของไอ้ฮุนเซนแล้วไอ้30 กว่าคนที่เป็นระดับผู้บังคับบัญชาระดับกองพันน่ะเป็นลูกน้องของเตียบันหมด <laughs> ทุกวันนี้เตียบันก็เลยโอ้ยเป็นหมาฮุนเซนเลยครับตอนนี้เตียบันเตียซีฮาเป็นหมาฮุนเซนเลย ไอ้ฮุนเซนจะสั่งอะไรก็ได้หมดครับสองคนเนี่ย ตอนนี้เป็นหมาฮุนเซนเลยเพราะโดนตัดแข้งตัดขา แต่มันก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามีประเทศหนึ่งประเทศใดที่อยู่นอกเขมรเนี่ยยื่นมือเข้าไปสนับสนุนไอ้เตียซีฮากับไอ้เตียบันสองพ่อลูกตระกูลเตียเนี่ยให้ลุกขึ้นมาโค่นอำนาจของฮุนเซนมันเอานะครับ <laughs> มันเอา เพราะเขมรเนี่ย มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับในการปกครองของเขมรเนี่ย ใครก็ตามที่ไปหยิบยื่นผลประโยชน์ให้ มันสามารถที่จะหักหลัง เจ้านายของมันหรือว่าหักหลังลูกพี่ของมันได้เลยเขมรมันเป็นแบบนี้ <laughs> เนี่ยครับคือสิ่งที่ เราต้องคอยดูต่อไปว่ามันจะมีประเทศไหนไหมที่จะยื่นมือเข้าไปสนับสนุนยื่นมือเข้าไปแทรกแซงกลุ่มขบวนการต่างๆในประเทศเขมรหรือว่ายื่นมือเข้าไปสนับสนุนกลุ่มทหารกลุ่มอื่นๆที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านฮุนเซนตอนนี้ถามว่ากลุ่มทหารเนี่ยเขาศรัทธาฮุนเซนไหม มันก็ไม่ได้ศรัทธานะครับแต่มันไม่มีแสนยานุภาพพอที่จะไปต่อสู้กับฮุนเซนแค่นั้นเองถามว่ามันเกลียดไหมมันเกลียดแต่มันทำอะไรไม่ได้ <laughs> พี่โอบามาว่าประท้วงใหญ่อาจไม่มีแต่อาจจะมีการก่อการร้ายอันนี้ก็ไม่แน่เนาะพี่อะไรเอสอะไรอีเลอร์อะไรเนี่ยเหม็นไม่เก่งสู้ต่อหน้าแต่ถนัดแทงข้างหลังใช่ใช่ ก็เป็นสันดานมันเป็นแบบนี้ สันดานมันเป็นแบบนี้ครับ